สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ มิสเตอร์ฮันเตอร์จอมพลานพาทัวร์ พบกับท่านอีกแล้วใน อี พี ที่ สิบ นะครับ กับจิตวิญญาณแห่ง Amazon อี พี ที่แล้วเราลากันไปด้วยการเข้ามาสำรวจนะครับ หมู่บ้านชนเผ่านะครับ ที่มี ชนเผ่าอยู่นะครับ ตอนนี้เขานอนอยู่ตรงนั้นนะนะ มืดๆ แล้วเราก็สร้างกระโจมที่พักนะครับ ใกล้ๆกับหมู่บ้านเขา แล้วก็ชั้นวางของนะครับ ขณะนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ จะตีสามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ออกไปจากหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะสำรวจบริเวณแผนที่ต่อไปนะครับของเรา แผนของ วันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้า เราจะเดินทางนะครับ เป็นเส้นทะแยงมุมนะ สำรวจไปบริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ไปดูว่าเราไปเจอ หิน ตำนานหรือเปล่านะครับ หรือ เจอชนเผ่าเพิ่มอีกไหมนะครับ เพื่อที่จะทำภารกิจที่ หัวหน้าเผ่าได้มอบหมายให้เราทำนะครับ นั่นก็คือ การทำให้พวกเขาไว้วางใจเรานะครับ อ่ะ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะ สำรวจเป้ของตัวเองก่อน โอ้ ผมพบว่าเนื้อที่ผมเก็บไว้เสียแล้วนะครับ อ่ะ ผมทำลายแล้วกัน โอ้ เดี๋ยวผมต้องเก็บกระป๋องนะครับ เอาไปไว้ที่ชั้นวางนะครับ แล้วก็ เก็บกระดองเต่ามา มาเพื่อที่จะเดินทางต่อไปนะครับ โอเค อืม ได้ละหนึ่งกระป๋องนะครับ ระหว่างเดินทางทุกครั้งนะครับ เราควรที่จะมาสำรวจบริเวณต้นไม้ใหญ่ๆนะ ว่ามีเห็ดฟ้าอยู่ไหม โอเค ไม่มีนะครับ เราอาจจะต้องเดินทางต่อนะครับ ไปครับ โอ้ ทุเรียนป่าออกผลหรือยังเนาะ โอ้โห เผ่านี้ขยันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตีสองตีสามนี่ก็ตีสี่นี่ก็มาทำงานแล้ว ครับ ร่างกายเราฟ้องว่าขาดคาร์โบไฮเดรตนะ ไปครับ การเดินทางตอนกลางคืน เอ่อ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดนั่นก็คืองูนะครับ เพราะเขาจะซ่อนอยู่ในตำแหน่งที่เป็นพงหญ้าทึบๆนะ ต้องระวังนะ เป็นไปได้ให้เราออกมาบริเวณพื้นที่กว้างๆแบบนี้ครับ นี่ก็อีกไม่นานนะครับ ก็จะเช้าแล้วนะครับ อืม โอเคนะครับ ฟ้าเริ่มสางแล้วนะครับ ผมเดินมาบริเวณที่เป็นน้ำตกนะ มีโขดหินมากมายนะครับ มี ทางน้ำไหลผ่าน ที่ผมเลือกก็เพราะว่า ถ้าเกิดผมเดินในป่าเนี่ยมันมืดนะครับ มันมองไม่เห็นนะ การที่เดินผ่านน้ำอย่างน้อยเรามีแสงจันทร์กระทบนะครับ มันก็ทำให้เรามองเห็น แต่ตอนนี้ฟ้าสางนะครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่ กังวลแล้วนะครับ โอ้ รู้สึกว่าผมจะเจอ หินศิลานะครับ ที่เป็นตำนานนะ อีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะกระโดดลงไปเลยแล้วกัน คิดว่าน้ำน่าจะลึกพอสมควรนะ อ่า โอเค นะครับ เจอหินศิลาอีกแล้วนะครับ
Looking for it. At least some morning.
ข้อใหม่ นะ
I found it.
โอ้ เจอตรงนี้พอดีเลยนะครับ หินศิลาเนี่ย ตำแหน่งที่ สามสิบเก้า สามสิบหก นะครับ บริเวณน้ำตกนะ ครับ เดินทางกันต่อครับ ไป โอ้ รู้สึกว่าผมจะเจอชนเผ่าสองคนนะฮะ หน่วยลาดตระเวนของเขา เราอย่าไปยุ่งเขาดีกว่านะครับ อันตราย อ้าว ผมเจอ กับดักแหนะครับ มีการตั้งไว้ตรงนี้นะ อ่า เอาอะไรดีเนาะ เป็นอาหาร มีหนอน เออ หนอนก็ได้อะ เอ๊ะ รู้สึกว่าผมจะเจอคนป่านะครับเนี่ย ค่อยๆย่องไปครับ โอ้ เจอผลทุเรียนป่าเก็บก่อน อืม คิดว่าเราน่าจะจัดการกับเขาเลยดีกว่านะ เล็งที่หัวครับ อ่ะ ส่วนคนนี้ก็เก็บไว้ทีหลัง ตามสูตรนะครับ ไปไหนละ อ่ะ อยู่ตรงโน้นนะฮะ อ่ะ ตามสูตรครับ หนีครับ รอเขายิงครับ ไม่ต้องทิ้งระยะห่างครับ เดี๋ยวเขาก็วิ่งกลับมาเอง ปล่อยเขาครับ ปุ๊บ นะ ปุ๊บ เนี่ย นะ เราก็จะได้ธนูโดยที่เราไม่ต้องไปทำนะ เสียเวลานะ นี่ อ่า เราจะเล่นเอาเถิดเจ้าล่ออยู่ตรงนี้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแย่งทรัพยากรของเขานะครับ นั่นก็คือลูกธนูนะ เห็นไหมครับ อีกสองคนมาแล้ว โอ้ รีบจัดการกันดีกว่า เดี๋ยวสร้างปัญหาให้กับเรานะครับ แป๊บนะครับ อ่ะ โอเค เราจัดการเขาเลยแล้วกัน เพราะว่าเราน่าจะได้ลูกธนูนี่พอสมควรแล้วนะครับ ก็นับศพให้ครบนะครับ จัดการครบหรือยังนะ โอเค เช้านี้เราจัดการคนป่าไปห้าศพนะครับ แล้วเราก็เก็บลูกธนูของเราซะ โอ้ หมดพอดีนะครับเนี่ย คนนี้มีคมมีดนะ คนนี้มีหอกนะ ส่วนใหญ่เราจะเล่นบริเวณที่หัวเขานะ นี่เห็นไหม เก็บครับ บริเวณที่เขายิงเราก็เยอะเลยนะ เห็นไหมเนี่ย โอ้โห ธนูทั้งนั้นเลยครับ โอ้ แผนการชิงธนูแบบนี้นะครับ สมัยสามก๊กนี่ขงเบ้งเคยใช้นะครับ ในการที่จะเอาธนูแสนดอกจากโจโฉนะครับ เอ่อ ตอนนั้นขงเบ้งก็ทำเรือฟางนะครับ สามร้อย กว่าลำนะ เข้าไปในจุดที่เป็นพื้นที่หมอกแบบนี้นะครับ ตีค้อง ก้องปากนะครับ แห่ทัพให้โจโฉส่งทหารเกาทันนะครับ ยิงข้ามทะเล ข้ามแม่น้ำแยงซีเกียง ก็ เป็นแผนที่ใช้ได้นะครับ ทุกยุคทุกสมัยเลยนะ ต่อไปผมจะทำลายค่ายของชนเผ่าตรงนี้ทิ้งนะฮะ มันเป็นหนึ่งในภารกิจที่ต้องทำเนาะ โอเค โอ้โห เพียบเลยครับเนี่ยนะ เพียบเลย ระหว่างนี้เราก็จะสร้าง ที่พักเลยครับ ไว้เพื่อที่จะ วันไหนที่เรา มาพักที่นี่เราก็ จะได้เซฟเกมได้นะครับ อืม มันอยู่ไหนเนาะ ชอบหายากจังเลยเนาะ ภาคใหม่เนี่ย อ่ะ ใส่ตรงนี้ก็ได้ อ่า โอเค ครับ ผมก็จะตัดนะ อ่า นิดหนึ่งเนาะ ทำไมผมถึงเลือกสร้างนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบเราไม่ต้องหาเยอะนะครับ เราได้จากบ้านที่เราทำลาย ที่เราทำลายบ้านของชนเผ่าไว้นะครับ นี่เราก็จะได้ไหมครับ อ่า นี่ เห็นไหม เราได้ที่สำหรับเรา อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ที่เรา จัดการชนเผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็สำรวจนะว่าเราขาดอะไรเนาะ กินอะไรได้บ้าง กินไปก่อนนะ อ่า มีไขมันแล้วก็มี เนื้อสัตว์นะ แสดงว่าตอนนี้เราขาดโปรตีนนะครับ เราต้องหาเนื้อสัตว์ กินนะครับ แต่เราจะไม่กินเนื้อคนนะ <laughs> ท่านอย่า เผลอไปกินนะครับ มันจะทำให้เราเป็นบ้าได้นะครับ เดี๋ยวไปเอาธนูของพี่คนนั้นดีกว่าฮะ เอ่อ ธนูเขาไปอยู่ไหนฮะ เมื่อกี้เขาถือธนูอยู่ โอเค เราไปเอาธนูนี่ก่อน ผมเห็นคาบิบาร่าอยู่แถวๆนี้นะครับ อุ้ย ทุกท่านเห็นเหมือนผมไหมครับ มีใครตาพานหรือเปล่าตอนนี้ เราเจอแม่สาวน้อยนะครับเนี่ยโอ้ย โจ๊ะเลยนี่โอ้แม่สาวน้อย เดี๋ยวนะ งูหางกระดิ่งนะ เดี๋ยวนะ โอ้ รู้สึกว่าคาบิบาร่าของเราจะ ถูกจับซะแล้วนะครับเนี่ย เออนี่เห็นไหมครับ นี่ คือเราเนี่ยสามารถที่จะอุ้มเขาได้นะเนี่ยถ้าเกิดเขาถูกจับเนี่ยเนี่ย เนี่ยจะหยิบก็ได้นะก็คือแบกคาบิบาร่าเนี่ย เอาไปเลี้ยงนะครับนี่ เนี่ยเขาก็จะถูกมัด แต่เราจะต้อง เอ่อ แก้เขา แล้วก็เอาไปเลี้ยงได้นะครับแต่ผมจำเป็นที่จะต้อง อืมฆ่าไม่ลงนะมันน่ารักเกินไปไปไปเถอะไป เฮ้ย ให้ตายเถอะ ผมจัดการหมูแทนแล้วกัน จริงๆหมูก็เป็นสัตว์ที่น่าสงสารนะครับ มันไม่น่ารักเหมือนคาบิบาร่านะครับ <laughs> มันก็เลยถูกเราจัดการ ให้ตายเถอะสังคมนี้เนาะ ช่างเศร้าจริง อ่ะโอเคผมต้องกินเนื้อดิบๆได้ไหมผมจะผมกินเนื้อดิบไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันได้โปรตีนสูงนะครับ แล้วผมก็จะกินเห็ดตามนะ ตามสูตรนะครับ ไปไปครับ เออขอโทษทีเรามีปัญหาละ เพราะว่าพลังงานของเรามีน้อยนะครับเราอาจจะต้องพักอีกสัก เอ่อหนึ่งชั่วโมงนะ ขอนอนแป๊บนึงแล้วกันนะ เพื่อที่จะฟื้นฟูพลังงานก่อน เดี๋ยวเหนื่อยเกินไปนะครับ โอเค เราพักผ่อนแล้วก็ได้พลังงานมาแล้วไปครับไปต่อครับ เราจะเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ ตอนนี้เราก็จะทำลาย สัญลักษณ์ชนเผ่านะ รู้สึกว่าด้านหน้าผมจะเจอถ้ำนะครับ ไปกันเถอะครับ โอ้ ทุกครั้งที่เจอถ้ำผมกำลังจะบอกทริคนิดนึงนะ ถ้ำเนี่ยเขาจะไม่มีต้นไม้ให้เราทำหาฟืนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เราควรที่จะเอาฟืนไปพอสมควรนะ เพื่อที่จะก่อไฟนะ เผื่อเราจำเป็นที่ต้องก่อไฟในถ้ำนะครับ เอาไปครับ เอาไปเยอะๆนะ เผื่อไว้นะครับ เดี๋ยวในถ้ำไม่มีฟืนให้ก่อนะครับ มันจะลำบากเอา อ่ะ โอเค แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วฮะ ไป ลองเช็คดีๆนะว่ากองไฟมันต้องใช้ฟืนเท่าไหร่นะ กองไฟใช้กิ่งไม้แปด กิ่งไม้เล็กหก อ่า แล้วเรามีกิ่งไม้เล็กหกไหม อ่า หก แปด โอเค ครบนะครับ ไป ไปได้ เออ ต้องระวังแมงป่องนะ อืม เราเจอถ้ำบริเวณนี้นะครับ ไปครับ มีทางขึ้นข้างล่าง มีทางขึ้นข้างล่าง โอ้ มีทางขึ้นข้างบนด้วยนะครับ โอ้ เสียงอะไร โอ้ เราออกมาเจอทางออกตรงนี้นะครับ หนึ่งจุด โอ้ รู้สึกว่าเราจะปวดท้องนะ กินก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ ป่ะ อ๋อ ใบแมกโนเลียนี่นะ โอเค สร้างก่อนนะ ผมจะเก็บไว้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้นะครับ ยารักษาโรคเนี่ย เผื่อมีแผลอะไรอ่ะ อันตรายนะครับ ป่ะ ไปครับ ตรงโน้นน่าสำรวจเนาะ โอเค ผมจะวิ่งกระโดดข้ามไปแล้วกันนะ ปึ๊บ อ่า โอเค ว้าว ว้าว กินครับ อ๋อ เรากินไม่ได้ โอ้ โทษที เพราะว่าเราเปื้อนนี่นะ โอ้ ตายแล้ว อย่ากินนะครับ อ่า รู้สึกว่าเราจะเจอ หินศิลานะครับ ตำแหน่งนี้ อ่านเลยครับ
All of the trophies which never burn, never break,
นี่นะครับ
and never decay.
อ่ะ โอเค ทีนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ไปต่อไม่ได้ละ โอ้ ข้างล่างเป็นน้ำกระโดดได้หรอ โว้ย เหล็กดีๆ อ้าว <laughs> ไม่น่าเลย เจ็บตัว โอ้ ว่ายไปไหนดิ โอ้ เจ็บซะได้นะครับ โอ้ ตรงไหนเนาะ ดูขาดูแขนนะ โอ้ เจ็บนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรามีใบ ยารักษาโรคไปเยอะนะครับ อ่า โอเค กินเห็ดได้แล้วนะครับ ขาดอะไรอีกไหม ไขมันนะครับ กินดิบอีกสักทีได้ไหม โอ้โห เอาแบบ เอาให้มันสุดๆไปเลยนะฮะ โอเค รู้สึกว่าจะเจอกองทรายอะไรบางอย่างนะ เออ พูดเลยนะ ว้าว มีมาเชนเต้นะครับ ตำแหน่งอะไรเอ่ย สามสิบห้า สามสิบเจ็ด เจอมีดมาเชนเต้นะครับ เนี่ย เก็บครับ น่าจะเป็นไอเทมพิเศษนะครับ ว้าว ว่ายน้ำไหมครับ <laughs> ไม่น่าห้าวเลยนะครับ อย่าทำตามนะครับ ให้เดินลงปกติจะดีกว่านะครับ เจ็บตัวฟรีนะครับเนี่ย เออ อ่ะ เจอหินอัศนีอันหนึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็นทางที่เราทะลุมาจากตรงโน้นนะครับ ที่เป็นทางเข้าครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินลัดไปด้านล่างดูนะครับ ว่ามันจะเจออะไรเนาะ ไปครับ ไป เจอตอนแรกแล้วแมงป่องครับ เห็นไหม อืม อ๋อ มีขอเกี่ยวหรือเปล่าเนาะตรงนี้ อืม สามสิบห้า สามสิบหก ตำแหน่งนี้ สามสิบห้า สามสิบหก น่าจะเป็นทางเชื่อมไประหว่าง เนี่ย สามสิบห้า สามสิบหก น่าจะเป็นทางเชื่อมไประหว่างอีกแมปหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นแมปอะไรเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นทางลัดไปอีกแมปหนึ่งนะ ไป เออ ทางนี้กัน กินครับ ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาแล้ว เดี๋ยวเราก็พักผ่อนแล้วครับ หาที่พักแล้วพักผ่อนกัน ผมอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะครับ ใน ใน เอ่อ อี พี สองสาม อี พี นี้นะครับ เนื่องจากว่าเริ่มเป็นหวัดนะครับ มาหลายวันแล้วนะครับ แต่ก็พยายามที่จะมาอัดคลิป เพื่อที่จะไม่ให้มันขาดตอนนะครับ สำหรับแฟนคลับ <laughs> ที่อยากจะชมต่อเนื่องนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันในการทำคลิป YouTube นะฮะ สามารถแนะนำกันได้นะครับ ว่าอยากได้คลิปประมาณไหนนะครับ ความยาวยังไงนะครับ ผม เอ่อ แนะนำผมได้นะ ผมจะได้ไปปรับปรุงนะครับ ทำให้คลิปมันดีขึ้นนะ อยากจะให้ เอ่อ ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมนะครับ เม้นต์นะครับ มาบ้าง ผมจะได้มีคนคุยบ้างนะครับ ในช่อง ช่องของผมนะครับ เพราะมีน้อยเหลือเกิน ยังไม่มีใครเม้นต์มาพูดคุยกันเลยนะครับ ก็อยากจะให้แฟนคลับได้มีส่วนร่วมหน่อยแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องตั้งเต็นท์บริเวณ เอ่อ แถวๆนี้ก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยว เพราะว่ามันมืด มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องต้นไม้มีหนึ่งต้น อ่ะ คิดว่าน่าจะตั้งเต็นท์ตรงนี้ได้ ได้ดีนะ น่าจะใช้ใบตอง เดี๋ยวผมฟันกิ่งไม้นี่ทิ้งก่อน โอเค อ่ะ โอเค อ่ะโอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้างที่พักชั่วคราวนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะมาสำรวจกันต่อนะ สำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเพราะว่า ก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญฝากมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ